กลับมาแล้วเหรอคะ
ไหนพี่บอกว่าน้าสร้อยหลับไปแล้วไงคะ
ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวพี่พูดเอง
หินบอกแล้วล่ะค่ะ ว่าพาคุณจ๋าไปทานข้าว แต่สร้อยเห็นว่าค่ำมากแล้วอะยังไม่กลับกันมาอีกสร้อยก็อดห่วงไม่ได้ ก็เลยอยู่รอนะคะ
คือว่า
พี่หินนั่นแหละค่ะน้าสร้อย มัวแต่กินข้าวไปคุยงานไปเดี๋ยวก็ลูกน้องโทรมาเดี๋ยวก็ที่ไซต์งานโทรมา จ๋าง่วงจะตายอยากกลับบ้านตั้งนานแล้วเนี่ย พี่หินคะ ที่หลังจ๋าไม่อยู่ด้วยแล้วนะคะ จ๋าง่วง
คุณจ๋า รีบไปพักก่อนเถอะค่ะ
ค่ะ งั้นจ๋าไปนอนก่อนนะคะน้าสร้อย ขอโทษนะคะพี่หินที่ต้องใส่อารมณ์ไปจ๋ากลัวไม่เนียนนะคะ พี่หินอยู่ในห้องคนเดียวแล้วหรือเปล่าคะ รู้ใจจ๋าจังเลยนะคะ
รู้สิครับพี่รู้ว่าคุณจ๋าอยากเห็นหน้าพี่ก่อนนอนใจได้หลับฝันดีใช่ไหมล่ะ
ไม่ขนาดนั้นสักหน่อยค่ะ จ๋าแค่จะบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะพี่หินเราไปทำงานพร้อมกันนะคะ
เอ้าแล้วนี่ไม่กลัวคนอื่นสงสัย หรือว่าจะเล่นใหญ่หาเรื่องด่าพี่เหมือนเมื่อกี้อีกฮะ
จ๋าก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นสักหน่อย เอาเป็นว่า พรุ่งนี้พี่หินออกไปรอจ๋าที่ถนนหน้าบ้านและเดี๋ยวจ๋าตามออกไปค่ะ
ได้ครับ ฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะ พี่หิน วางสิคะ
อืมพี่ทำใจวางจากคุณจ๋าไม่ได้อ่ะพี่อยากเห็นหน้าคุณจ๋าไปเรื่อยๆ
อะไรเนี่ยพี่หิน งั้นจ๋าวางแล้วนะคะ